คลิปนี้เราก็มาต่อกันเนาะที่ข้อสอง ของการ ตะลุยโจทย์ เก้า วิชาสามัญเคมี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อที่สองนี้ก็จะแบบว่าเป็นข้อที่ เกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยเลย เริ่มต้นที่ข้อนี้เนี่ย จากการที่เราอ่าน choice มันจะเป็น choice ที่แบบว่าพูดถึงแต่กับพวกธาตุคำว่าธาตุทั้งนั้นเลยถูกไหม แต่โจทย์ที่เขาให้มาเราสังเกตดูดีๆนะว่ามันจะมีไอ้พวกที่เป็นธาตุอยู่แล้วแล้วก็ให้พวกที่เป็นไอออนลบมาแล้วก็ให้พวกที่เป็นไอออนบวกมาจุดนี้จะต้องระวังให้ดีๆเพราะว่าเราจะต้องทำให้มันอยู่ในรูปของธาตุก่อนเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ A เลยละกัน A เนี่ยมันเป็นธาตุอยู่แล้วเราก็มองข้ามมันไปเนาะธาตุ A มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นแบบนี้ต่อไปธาตุธาตุ D อ่ะที่เขาให้มาเนี่ยจะต้องระวังนะอย่างที่พี่บอกว่า D สองลบตัวเนี้ยอยู่ในรูปของไอออนลบถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะตีกลับให้มันเป็นสมัยเป็นอะตอมก็คือ D เฉยๆเนี่ย เราจะต้องเอาอิเล็กตรอนออกจาก D สองลบเนี่ยสองตัว เข้าใจไหมเพราะว่าตอนที่เป็นไอออนลบเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าจำนวนอิเล็กตรอนของมันเนี่ยมากกว่าตอนที่มันเป็นธาตุอยู่สองตัวก็เลยติดลบสองอิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบโอเคไหมอ่ะทีนี้ถ้าเราจะทำให้เป็นธาตุเฉยๆเราก็ต้องเอาอิเล็กตรอนออกสองตัว โอเคนะ โดยที่อิเล็กตรอนตัวที่เราจะเอาออกเนี่ยจะเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ในวงนอกสุดซึ่งก็คือวงที่สามนั่นเองแล้วก็อยู่ในระดับพลังงานที่สูงตัวนี้ เนาะเพราะฉะนั้นตอนที่สมัยเป็นธาตุ D การจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ D ก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง แล้วก็ตรงนี้เอาออกไปสองตัวก็จะเหลือแค่ สาม พี สี่ โอเคนะ ต่อไปมาดูที่ E กันบ้าง E ตัวนี้ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นไอออนบวก แสดงว่าเมื่อเทียบกับตอนที่เป็นธาตุ E มันจะมีอิเล็กตรอนน้อยกว่าธาตุ E เนี่ยหนึ่งอิเล็กตรอน นะเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะทำให้มันเป็น E เหมือนเดิมเราก็ต้องเอาอิเล็กตรอนเนี่ยใส่ให้มันไป หนึ่งอิเล็กตรอนโอเคเพราะฉะนั้นแล้วการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ E ก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก จากนั้นเพิ่มอีกหนึ่งตัวถูกไหมเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วจะไปอยู่ในออร์บิทัลไหนออร์บิทัล สี่ เอส หนึ่ง หลายคนกำลังคิดแล้วว่าพี่รู้ได้ยังไง ไม่มีอะไรเลย มันจะมีแผนภาพการบรรจุอิเล็กตรอนถูกไหมแผนภาพการบรรจุอิเล็กตรอนของอัฟบาวนั่นเองก็คือให้เราอะบรรจุอิเล็กตรอนลงในออร์บิทัลที่มีพลังงานต่ำที่สุดก่อน ซึ่งก็คือ หนึ่ง เอส จากนั้นมาที่ สอง เอส ใช่ไหมเนี่ยเราก็จะได้เป็นแผนภาพเอาไว้บรรจุอิเล็กตรอนแบบนี้อ่ะ สี่ เอส สี่ พี สี่ ดี อัฟบาวบอกว่าเราอ่ะจะต้องบรรจุอิเล็กตรอนลงใน ออร์บิทัลที่มีพลังงานต่ำที่สุดก่อน ซึ่งก็คือ หนึ่ง เอส อ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนบรรจุอิเล็กตรอนลง หนึ่ง เอส ก่อน เพราะฉะนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานพลังงานย่อยเนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง อย่างเงี้ยไง จากนั้นก็มาที่ตรงนี้ต่อ สอง เอส สอง เห็นไหม แล้วก็มาที่ สอง พี หก แล้วก็ไปที่ สาม เอส สอง คราวนี้ถ้าใครไม่รู้ อันนี้พี่แนบให้เลยนะว่า S orbital เนี่ย คอลัมน์ คอลัมน์ไหน คอลัมน์นี้ถูกไหม คือ S orbital เราสามารถบรรจุอิเล็กตรอนลงใน S orbital เนี่ยได้ สอง อิเล็กตรอน เต็มที่เลยนะ P orbital คอลัมน์นี้ P orbital นี่มี สาม ช่อง ช่องละ ช่องละ สอง อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบรรจุได้ทั้งหมด หก อิเล็กตรอนนะ สอง หก สิบ และ สิบสี่ อิเล็กตรอน โอเคนะ เออ เนี่ย มันก็ทะแยงแบบนี้ไปเรื่อยๆตาม เมื่อกี้เนี่ยเรามาที่ที่ไหนละ เมื่อกี้หกอ่า สาม พี หก แล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ สาม พี หก เสร็จแล้ว อยู่ไหนเอ่ย สาม พี หก เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ก็จะเอาอีกหนึ่งอิเล็กตรอนที่เพิ่มมา มาไว้ที่ สี่ เอส หนึ่ง ก็คือแค่หนึ่งตัวไง โอเคนะ เพราะฉะนั้นแล้วธาตุ E ก็จะมีการบรรจุอิเล็กตรอนแบบนี้นะ ต่อไปมาดู G บ้าง G ไม่ต้องยุ่ง เพราะว่า G เนี่ยมันเป็นธาตุอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนอันนี้ก็จะเป็นของธาตุ G เลย ต่อไปมาที่ J J ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น J ไอออนสองบวก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุตอนที่มันเป็นธาตุเราก็ต้องทำให้ประจุตรงนี้หาย โดยการเอาอิเล็กตรอนใส่คืนไปกี่ตัวสองตัว จากบวกสอง เอาลบสองใส่เข้าไปสองตัว มันก็จะได้กลายเป็น J ศูนย์ ธรรมดาก็คือ J ที่เป็นธาตุ โอเคนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาอิเล็กตรอนใส่กลับไปสองตัวนะ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะ อ่ะ ดูพร้อมพี่เลย หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม อุ้ย สาม เอส สอง สาม พี หก แล้วดูดีๆนะ สาม พี หก แล้วไปไหนต่อ สี่ เอส สอง ถูกไหม สาม พี หก แล้วมาที่ สี่ เอส สอง เดิมเนี่ย สี่ เอส สอง เนี่ยมันไม่มีเลย ถูกปะไอ้ตรงนี้คือมันไม่มีเลย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอธิบายว่าว่าเป็นเหตุผลเพราะอะไรนะ อ่ะแต่ตอนนี้ตอนที่เป็นธาตุกลับมาแล้วนะ สี่ เอส สอง จากนั้นก็ไปที่ สาม ดี สอง สรุปว่าตอนที่เป็น J ไอออนสองบวกอะ กับตอนที่เป็น J เฉยๆเนี่ย อิเล็กตรอนจะต้อง เพิ่มมาสองตัวใช่ไหมแต่ถ้าเราเริ่มต้นมองที่ J ตอนที่มันเป็นธาตุนะแล้วเราจะทำให้ให้มันกลายเป็น J สองบวกเนี่ยแปลว่าพี่จะต้องเอาอิเล็กตรอนสองตัวออกถูกไหมออกจาก J เพื่อจะได้กลายเป็น J สองบวกคราวนี้เวลาที่จะดึงอิเล็กตรอนออกอ่ะมันจะต้องดึงวงนอกสุดเราจะต้องดึงอิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าพี่ก็เลยจะต้องดึงอิเล็กตรอนสองตัวออกจากสามเอ่อออกจาก สี่ เอส นั่นเองเพราะว่า สี่ เอส เนี่ย คืออิเล็กตรอนสองตัวนี้อยู่ระดับพลังงานที่สี่ซึ่งก็คือวงนอกสุดเราจะไม่ได้ดึงจากตัวนี้นะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เราได้การจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุทั้งห้าธาตุแล้วแล้วโจทย์ถามว่าข้อใดสรุปผิดเราก็ไปดู J และ G เอ่อ G และ J เป็นธาตุ transition การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยของธาตุ transition เนี่ยออร์บิทัลสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบที่พวก d orbital แล้วเราก็ไปดูซิ J อยู่ไหน J อยู่ตรงนี้ไปสุดที่ ไปสุดที่ สาม d orbital เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นธาตุ transition G เป็นธาตุ transition ส่วนธาตุ J ธาตุ J เราก็มาดูตรงนี้ก็ไปสุดที่ d orbital ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งถูกต่อไปก็มาดูต่อที่ข้อสองธาตุ A และธาตุ D อยู่หมู่เดียวกัน หมู่เดียวกันหมายความว่าอะไรหมายความว่า ออร์บิทัลสุดท้ายแล้วก็จำนวนอิเล็กตรอนในออร์บิทัลสุดท้ายเนี่ย เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นอ่ะมาดูที่ A แล้วกัน A เนี่ยมีออร์บิทัลสุดท้ายเนี่ยคือ P ถูกไหม แล้วมีจำนวนอิเล็กตรอนอยู่ในนี้สี่ตัวก็จะเป็น พี สี่ โอเคไหมเป็น พี สี่ ส่วน D dog ธาตุ D dog นะ ธาตุนะห้ามดูที่ไอออนนะเขาเขาพูดเป็นธาตุธาตุ D ก็จะมาสุดที่ พี สี่ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุ A กับธาตุ D ก็จะเป็นธาตุหมู่เดียวกัน นะเป็นหมู่เดียวกันอันนี้ถูกต้อง แล้วคราวนี้ความรู้เสริมละกันความรู้เสริม ธาตุธาตุที่อยู่หมู่ หนึ่ง เอ นะ ตารางธาตุมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือจุดที่เราควรจะรู้กัน ธาตุกรุ๊ป A เนี่ย ถ้าเป็นธาตุหมู่หนึ่งเนี่ยออร์บิทัลสุดท้ายของเขาอ่ะจะเป็นหนึ่งอ่า เอส หนึ่ง อันนี้หมู่สองจะไปสุดที่ เอส สอง แล้วก็กรุ๊ป A ก็จะกระโดดมาที่ฝั่งนี้เลยนะ หมู่สามออร์บิทัลสุดท้ายจะไปสุดที่ พี หนึ่ง หมู่สี่สุดที่ พี สอง หมู่ห้า พี สาม หมู่หก พี สี่ หมู่เจ็ด พี ห้า และหมู่แปดไปสุดที่ พี หก ออร์บิทัล เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถ้าเขาถามต่อสมมตินะว่าถามต่อว่า ธาตุ A แล้วก็ธาตุ D เนี่ยอยู่หมู่อะไร มันสุดที่ พี สี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น A กับ D dog ก็จะเป็นธาตุ กรุ๊ป หก เอ อยู่หมู่ หก เอ นั่นเอง โอเคนะ ต่อไปข้อที่สามธาตุ D และ E อยู่คาบเดียวกัน คาบให้ดูตรงนี้ ให้ดูเลขข้างหน้าของออร์บิทัลสุดท้ายของแต่ละธาตุ โอเค D อ่ะ D อยู่ตรงไหน ธาตุ D คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นแบบนี้ ออร์บิทัลสุดท้ายคือตัวนี้ เห็นตัวเลขไหม ตัวเลขที่อยู่ ข้างหน้าตรงนี้ แปลว่าธาตุ D เนี่ยอยู่คาบที่สาม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงไฮไลท์สีเหลืองเราจะบอกหมู่ได้ ส่วนไฮไลท์สีชมพูจะเป็นตัวเลขที่เอาไว้บอกคาบได้ นะ D อยู่คาบสาม ส่วน E E อยู่คาบสี่ E อยู่คาบสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือข้อที่สรุปผิด เพราะอะไร D อยู่คาบสาม E อยู่คาบสี่นั่นเอง เก็ตไหม เอออ่ะ แล้วคราวนี้เรามาดูข้ออื่นๆบ้างว่ามัน ถูกหรือผิดยังไง ตอนนี้เราได้ข้อผิดละ ตอบข้อที่สามเนาะข้อนี้ ต่อไปมาดูความรู้เสริมช้อยที่สี่ เลขออกซิเดชันสูงสุดที่ธาตุ G จะมีได้คือบวกหก เรามาดูธาตุ G กันทุกคน ธาตุ G เนี่ย จากที่เรานับอิเล็กตรอนดูแล้วเนี่ย มันมีทั้งหมด อ่ะ ตัวนี้ก็คือสิบแล้วใช่ไหม แล้วก็สิบแปด สิบเก้า บวกอีกห้า เป็นยี่สิบสี่ ธาตุ C มียี่สิบสี่ อิเล็กตรอน ซึ่งนั่นก็คือ ธาตุอะไรนั่นเอง โครเมียม ก็คือธาตุโครเมียมนั่นเอง เลขออกซิเดชันของธาตุโครเมียมเนี่ยมันมีค่าเท่ากับมีศูนย์มีบวกสองมีบวกสามแล้วก็มีบวกหก ซึ่งเป็นเลขออกซิเดชันที่มีค่าสูงสุดก็คือบวกหกอันนี้ถูกเราจะเห็นโครเมียมบ่อยๆในรูปของ ไดโครเมต ใช่ไหมไดโครเมตและอะไร และโครเมต เนี่ยไหนๆคือตะลุยโจทย์แล้วเอาให้มันแบบว่าละเอียดละเอียดไปเลยเก็บความรู้ที่ควรรู้เนี่ยเอามาใส่ทีเดียวให้มันหมดเลยเนาะอ่ะเราจะเห็นว่าเลขออกซิเดชันของออกซิเจนเนี่ยมันตัวละลบสองถูกปะเจ็ดตัวเนี่ยก็จะเป็นลบสิบสี่ทั้งหมดรวมกัน ทั้งหมดรวมกันตรงนี้จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ต้องเท่ากับลบสองเพราะฉะนั้นที่จะมาจากโครเมียมเนี่ยก็ต้องบวกสิบสอง get ไหมแต่โครเมียมเนี่ยมีอยู่สองอะตอมถูกปะแล้วเลขออกซิเดชันเนี่ยจะเป็นเลขออกซิเดชันของลายอะตอมอ่ะเพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของโครเมียมแค่หนึ่งอะตอมก็หารสองไปก็จะเป็นตัวละบวกหกนั่นเอง โอเคนะส่วนตัวนี้เป็นโครเมตไอออน ก็เหมือนเดิมนะ O ลบสองใช่ไหมสี่ตัวก็เป็นลบอะไรลบแปดทั้งหมดรวมกันจะต้องเป็นลบสองเพราะฉะนั้นที่มาจากโครเมียมตรงนี้ก็บวกหก อ่า ก็ถูก ข้อที่สี่ choice ที่สี่ก็ถูกต่อไปมาดู choice ที่ห้ากันบ้าง ธาตุ E มีวาเลนซ์อิเล็กตรอน อยู่ในระดับพลังงานที่สี่ เราก็มาดู ธาตุ E เนี่ย เวลาจัดเรียงอิเล็กตรอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้คือเรียงแบบอะไรระดับพลังงานย่อยถูกไหม พี่สอนเลยว่า เรียงแบบย่อยเสร็จเนี่ยเราสามารถแปลงมาเป็นแบบหลักได้ด้วยนะ แปลงมาเป็นแบบหลักได้ด้วย แปลงยังไงเรามาดูที่ ตัวเลขข้างหน้าตัวเลขข้างหน้าตัวนี้เป็นตัวเลขที่บอกว่าอิเล็กตรอนสองตัวนี้ อยู่ที่ วงที่เท่าไหร่ก็คืออยู่ที่ระดับพลังงานหลักที่เท่าไหร่นั่นเอง มีสองตัวอยู่ในระดับพลังงานหลักที่หนึ่งหลักที่หนึ่งคือวงไหนวงที่อยู่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุด โอเคไหมถ้าเกิดว่า วาดรูปนะ ก็วงแรกก็คือเนี่ยวงที่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุดจะมีอยู่สองอิเล็กตรอน ได้เป็นรูปแบบเนี้ย เออแต่ถ้าเกิดว่าจะเรียงอิเล็กตรอนก็วงแรกมีอยู่สองตัวก็เป็นสองแบบนี้ วงที่สองก็มาดูเลขที่สองอ่ะตรงนี้มีอยู่สองตัวใช่ไหมตรงนี้มีอีกหกตัวเพราะฉะนั้นวงที่สองก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดอิเล็กตรอนถ้าพี่วาดก็เนี่ยวงที่สองแล้วเราก็แปะจุดไป อ่ามันสัมพันธ์กันแบบนี้ ต่อไป วงที่สามมีอยู่กี่ตัวสองตัวกับตรงนี้อีกหกตัวก็เป็นแปดตัว อย่างเงี้ยแล้วเราก็วาดวงที่สามไปอ่ะแปดตัวก็จุดไปนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นวงที่สี่มีอยู่หนึ่งอิเล็กตรอน แต่ถ้าเราดูง่ายๆอ่ะ วาเลนซ์อิเล็กตรอนคือ อิเล็กตรอนวงนอกสุดถูกไหมเราก็มาดูนี่เลยอ่ะมันก็คือวงที่สี่ไงที่อยู่นอกสุดดูตัวเลขข้างหน้า มีอยู่กี่ตัวมีอยู่หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นตอบวาเลนซ์อิเล็กตรอน ของธาตุธาตุนี้อยู่ระดับพลังงานที่เท่าไหร่ อยู่ระดับพลังงานที่สี่ดังนั้นข้อ ห้าก็เลยถูกต้องโอเคนะอ่ะแล้ววันนี้ก็เป็นข้อที่สองแล้วก็ความรู้เสริม แน่นๆเลยของข้อที่สอง โอเคนะอ่ะแล้วคลิปหน้าพบกันกับข้อที่สาม แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆแล้วก็เฉลยให้ครบทุกข้ออย่างต่อเนื่องอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย